ปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่า จังหวัดสมุทรสาครมีบ่อเลี้ยงปลาสลิดมากที่สุดในประเทศไทย ที่นี่ปลาเนื้อหนาตัวโต ทุกกระบวนการเลี้ยงสะอาดปลอดภัยแน่นอน วันนี้เรามาดูที่บ่อเลี้ยงปลาสลิดของคุณธนโชครุ่งแสง หรือคุณแชมป์กันค่ะ หลังจากที่จับปลาขึ้นมาจากบ่อ ก็ต้องขอดเกล็ด ควักไส้ ทำความสะอาด จากนั้นนำมาดองไว้ในถังน้ำแข็งนาน สาม วัน ตัดครีบ ตัดหาง แล้วก็แล่เนื้อปลาค่ะ ทำความสะอาดอีกครั้งก่อนตากในโดม อุณหภูมิในโดมต้องเท่าไหร่คะคุณแชมป์
ห้าสิบ องศานะครับ ภายในโดม
ส่วนขั้นตอนของการหั่น ปลาที่เตรียมมาหนึ่งชิ้นจะหั่นแบ่งได้สี่ชิ้นเล็ก ขั้นตอนการทอดในน้ำมันร้อนๆ ใช้อุปกรณ์สลัดน้ำมันออกจากเนื้อปลา เพื่อให้น้ำมันตกค้างน้อยที่สุด นำไปอบเพื่อเพิ่มความกรอบอร่อยยิ่งขึ้น แค่นี้ก็ได้ปลาสลิดพร้อมทานที่สะอาดแล้วก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ